อ้าวก๊อกเจ้าเก่ามาแล้วจ้า สองมือล้วงกระเป๋าสองล้อหมุนเข้ามา เข้ามาเลย ใช่นี่หุ่นอะไรตัวใหญ่โตช่างกิโลก็คงพังนี่เหล็กอะไรตีเข้าไป ก็ไม่พังจะยืดกี่ทีงอกี่ทีดึงกี่ทีไม่มีดังใครมีสตางค์เชิญเข้ามาเชิญเข้ามาซื้อ ไม่ซื้อก็อย่าเดินเข้ามา ไม่ซื้อก็อย่ามาโดนของอะไรเด็ดๆดีๆใครมีอย่างนี้มันมีทองถ้าเปลี่ยนใส่ไปไปเดินที่ใดใครมองก็ต้องร้องมา อย่ารอช้าฉันจะแบ่งออกมา แขนมือหัวตัวขาข้างคอแบ่งไป ไม่รอช้าฉันจะขายแบ่งออกไป ชอบตรงไหนฉันจะแบ่ง
อ้าวขายจ้าขายอะไรหุ่นยนต์จากสุสานสงครามสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยหามาใครคนไหนสนใจมาต่อรองราคากันได้พลาดแล้วจะเสียใจหมดแล้วหมดเลย
อ้าวแล้วไอ้ตัวนี้ขายไงอ่ะ ตัวนี้ไม่มีมูลค่าใด จะแถมไม่ฟรีแต่ใครจองอะไรเด็ดๆดีๆใครมีอย่างนี้มันมีทองจะเปลี่ยนเสร็จไปไปเดินที่ได้ใครมองก็ต้องร้องมา อย่ารอช้าฉันจะแบ่งออกมา แขนมือหัวตัวขาข้างคอแบ่งไป ไม่รอช้าฉันจะขายแบ่งออกไป ชอบตรงไหนฉันจะแบ่ง โอ้ฉันจะแบ่ง
กว่าจะได้มาซึ่งภาพยนตร์มาตรฐานระดับสากลแอนิเมชันใช้เวลาสร้างยาวนานกว่า 6 ปี ทุนสร้างกว่า 100 ล้านบาท ใช้ทีมสร้างระดับแนวหน้าแห่งยุค เหล่านี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ยักษ์เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทุกคนต้องภูมิใจ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทุกคนเฝ้ารอ และเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทุกคนจะต้องเทใจให้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ยักษ์พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ 4 ตุลาคมนี้
คนน่ะคนทั่วๆไปอ่ะโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ย มักจะคิดว่า แอนิเมชันเนี่ยเป็นเรื่องของเด็ก จริงๆผมต้องบอกว่าผมสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นหนังแอนิเมชันที่ผู้ใหญ่ห้ามพลาดเลย เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เลยเป็นเรื่องของมิตรภาพของเพื่อนผมเห็นภาพในหัวผมอะ มานานแล้วอะแล้วก็เลยอยากเห็นจริงๆทีเป็นของจริงขึ้นมา แล้วก็อยากเห็น มันไปไกลกว่าฉายในบ้านเรา
ผู้คนที่มาร่วมกันก็น่าจะ สร้างอะไรสนุกสนานให้คนดูได้ สำหรับพี่พี่ก็ดูพี่ก็ชอบ ก็ ต้องลองดู ว่าจะรู้สึกเหมือนกันไหม
ผม เห็นภาพเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าภาพสวยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขในการสร้างเสียงเพลงตามได้เป็นทันทีเลย
ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือภาพยนตร์ที่คนไทยทุกคนจะภูมิใจนี่คือภาพยนตร์สัญชาติไทย 100% ไม่ว่าจะเป็นคนคิดคนเขียนบทคนกำกับ คนดูแลเรื่องแอนิเมชันหรือว่าจะเป็นเรื่องของการให้เสียงพากย์
เป็นอะไรที่กลั่นกรองออกมาจากหลายๆบุคลากรนะครับใช้บุคลากรเยอะเป็นร้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยหลายปีมาก
นี่นายไปทำอะไรให้เขาโกรธเหรอ
จะจับใครเหรอ
เป็นหนังการ์ตูนเรื่องแรกของเมืองไทยที่ใช้เขาเรียกเป็นมหากาพย์ ในการที่ใช้เวลานานมากที่สุดแล้วมั้งแต่ผมเห็น บางช็อตแล้วผมว่าน่าจะไป ทั่วโลกได้นะ รู้เลยว่าสนุกแน่นอน
ใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าค่ะ จากหนูอยู่ประมาณป .1 ป .2 ตอนนี้มาอยู่ม .1 แล้วค่ะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 6-7 ปีเลย แปลว่ามัน จะต้องเป็นหนังที่อลังการและยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างมาจากความตั้งใจของทุกๆคนแน่นอนค่ะ
ดีใจภูมิใจฮะเราเองก็ไม่ด้อยไปกว่าฮอลลีวูดมั่นใจเลยว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ต้องมาดูกัน เนื้อเรื่องสนุกแอนิเมชันเนียน เอาสิ เอาสิ
สงครามครั้งใหม่กำลังจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ รามผู้ชั่วร้ายจะทำให้เกิดสงคราม
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าบ้านเราน่าจะมีอย่างนี้เยอะๆนะครับ
ยักษ์คือสิ่งใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการแอนิเมชันของการ์ตูนไทยนะฮะผมว่ามัน ไม่มีหนังแบบนี้ออกมาเลยครับ นี่คือเป็นเรื่องแรกที่ค่อนข้างที่จะ มีรายละเอียดแล้วก็ ภาพทุกอย่างสวยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ ใหญ่จริงๆครับ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันครับ
งานของพี่จิกเป็นงานที่อย่างแรกคือสากล คือทำไม่ได้ทำเล่นๆไม่ได้ทำดูแค่เมืองไทยพี่จิกทำอะไรก็ตามแต่จะต้องระดับโลกอะไรเงี้ย
ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะได้ มีความสุขเหมือนพวกเราแล้วกันนะคะโปรเจกต์พิเศษพิเศษแบบนี้ทั้งหนังพิเศษเพลงพิเศษนะคะแล้วก็คนพิเศษค่ะยังไงมาดูกันเยอะๆค่ะ
ครับผมตุลาคมนี้นะครับเจอกันครับ
สะกดคำว่าพอดีเป็นไหมเนี่ยฮะ
ร่วมเดินทางเพื่อพิสูจน์มิตรภาพครั้งใหม่ไปกับพวกเขา และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ภาพยนตร์แอนิเมชันฝีมือคนไทย โดยประภาสชลศรานนท์พิสูจน์พร้อมกัน 4 ตุลาคมนี้